โอเคสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ดูดวง ชาแนล นะคะ อันนี้ก็คือคลิป ต่อเลยนะสำหรับเอ่อคนที่เกิดเอ่อราศีมีนนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะว่า เอ่อดวงของชาวราศีมีนจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างรวมๆโดยโดยรวมๆนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนั่นเองนะคะ การเงินการงานสุขภาพความรักต้องระวังเรื่องอะไรบ้างเนาะโอเค อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ มันเป็นการดูแบบโดยรวมเนาะถ้าเกิดสมมติจะให้ดีก็ต้องดูดวงส่วนตัวกับคุณแม่นะคะ โอเค
คำเตือนรายการนี้ไม่เหมาะกับคนจิตอ่อน คนคิดมาก หรือคนอินเกินไปนะคะ เพราะเป็นการดูดวงเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ฟังเพลินๆค่ะ อย่าไปซีเรียส อย่าไปคิดอะไรมากนะคะ ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวก็คือสามารถแอดไลน์มาได้นะคะ
อุ๊ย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  โอ้ราศีมีนนะราศีมีนราศีมีนจะบอกว่าราศีมีนเนี่ยมีแบบอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเราอาจจะแบบหลายคนอาจจะได้งานใหม่หรือแบบหลายคนแบบอาจจะแบบว่าเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแบบมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นหรืออาจจะไปมีแนวโน้มที่แบบไปพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการงานการการการเงินอาจจะได้แบบ อ่าอาจจะได้แบบว่า ต่อสัญญาหรืออาจจะแบบมีแบบมีการแบบเรียกกลับไปทำงานหรือแบบอะไรแบบที่มันแบบว่าเออเป็นในข่าวดีในเรื่องของงานอ่ะเออเข้าใจ feel ไหมอืมนะคะมีข่าวดีในเรื่องของงานอาจจะแบบว่าเราอาจจะตัดสินใจได้แล้วว่าเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ฉันชอบฉันจะทำมันแล้วทำมันได้ดีด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่าส่งผลดีให้กับเรานะคะในเรื่องของการงานและก็การเงินนะสุขภาพก็เหมือนกันนะคนราศีมีนก็ต้องแบบระวังเรื่องของสุขภาพเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะแบบว่าพบหมอพบแพทย์กินยาโรคประจำตัวอะไรเงี้ยต้องดูแลให้ดีนะคะช่วงนี้นะคะดูแลสุขภาพเป็นพิเศษนะคะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะออกกำลังกายด้วยบ้างนะอยู่กับบ้านก็ออกกำลังกายได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อ่าในเรื่องของความรักเรื่องของความรักช่วงนี้ราศีมีนมีโอกาสที่จะมีปากเสียงกับคนรักนะคะ หรือแบบฉันจะบอกว่าราศีมีนถ้าเจอคนในเป็นคนโสดในช่วงนี้เนี่ย คนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกับคนคนนี้คือยังไม่แน่นอนนะคะว่าเฮ้ยจะไปทางไหนดีหรือแบบใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมใช่สำหรับฉันไหมหรือว่าไงเขาก็จะไม่แสดงอะไรที่มันแบบว่าทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจได้เลยนะคะอาจจะแบบยังแบบต้องดูดูกันไปก่อนในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ส่วนคนที่มีคู่แล้วมีปากเสียงอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์แปรปรวนใส่แฟนแบบวีนแตกแบบ นู่นนี่นั่นนะคะแบบใส่อารมณ์กันแล้วก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกันอันนี้ก็ต้องระวังเนาะส่วนไพ่ใบสุดท้ายหมายถึงความแบบกลมกลืนปองดองมันไม่มีใครที่แบบว่าเออดีกว่าคนในครอบครัวหรอกเข้าใจ feel ไหมคนที่อยู่ทีมเดียวกับเราอ่ะเราต้องแบบคนใกล้ตัวที่เขารักเรานู่นนี่นั่นอ่ะเราต้องแบบดูแลรักษาเขาไว้ให้ดีๆนะคะแล้วก็แบบมีโอกาสที่จะแบบว่าเออพบปะผู้คนใหม่ๆหรือใครที่ทำการค้าการขายเนี่ยจะบอกว่าเออคุณจะมีลูกค้าเข้ามาลูกค้าจะเริ่มแบบกลับมาซื้อของคุณกลับมาใช้เงินกลับมานู่นนี่นั่นจะเริ่มขายของคล่องมากขึ้นนะคะธุรกิจก็จะไปได้ดีนั่นเองนะคะ โอเคสำหรับชาวราศีมีนนะคะเดี๋ยวมาดูซิว่ามีอะไรเพิ่มเติมที่ไพ่อยากจะเตือนชาวราศีมีนบ้างไหมเนาะ โอเคนะคะคุณจะ สิ่งที่คุณวางแผนสิ่งที่คุณแบบอยากได้แบบอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นแบบอสังหาริมทรัพย์หรือแบบสำสำหรับบางคนที่หวังว่าอยากจะได้บ้านได้รถหรือว่าอยากให้มีความมั่นคงมากกว่านี้นะเขาบอกให้รอเวลานิดนึงนะคะเราตอนนี้เราอาจจะยังไม่เห็นทางนู่นนี่นั่นใช่ไหมสิ่งที่เราแบบอยากได้อยากอยากแบบอยากให้มันเป็นไปอย่างนั้นนะแต่ว่าชีวิตที่คุณต้องการอ่ะมันจะเกิดขึ้นในเร็วนี้นะคะอาจจะแบบว่าเอ่ออาจจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็ต้องรอเวลาไปก่อนให้มันผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อนมันอยู่กับเราไม่นานหรอกช่วงเนี้ยความแบบว่าความที่มันติดขัดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่กับเราไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะคะมันมีจะมีแบบว่าอะไรที่แบบฟลุกมีโชคดีเกิดขึ้นในชีวิตเรานะคะในวันข้างหน้านั่นเองโอเคช่วงนี้ก็คืออย่าเพิ่งไปเครียดกับมันนะคะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะคะในเดือนพฤษภาคมยังไงคุณก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับแม่ด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้เนาะ โอเค หลายๆคนถามว่าฮัลโหล หลายๆคนไม่รู้นะคะว่าการดูดวงส่วนตัวก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะอันนี้บอกไว้ก่อนนะไม่ใช่ดูฟรีไม่ใช่ทักมาเลยเดี๋ยวจะเกอร์นะพ่อแม่ก็ต้องกินข้าวนะลูกนะโอเคแค่นี้แหละสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย